รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งก็เป็นรัฐบาลซึ่งไม่ได้ชนะการเลือกตั้งนะครับแต่ได้เป็นรัฐบาลเพราะว่าร่วมมือกับวุฒิสมาชิกของพลเอกประยุทธ์วุฒิสมาชิกของพลเอกประวิตรนะครับโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกจับมือกับพรรคพลเอกประยุทธ์พรรคพลเอกประวิตรพรรคภูมิใจไทยจับมือกับทุกพรรคที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงโจมตีนะครับ ช่วงเลือกตั้งได้คะแนนเสียงจากการโจมตีพลเอกประยุทธ์ได้คะแนนเสียงจากการโจมตีพลเอกประวิตรได้คะแนนเสียงจากการโจมตีภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นนโยบายกัญชานโยบายต่างๆนานาการกู้เงินของรัฐบาลที่แล้วแต่กลับตั้งรัฐบาลด้วยการเอาวุฒิสมาชิกมาโหวตตัวเองเป็นนายกและจับมือกับทุกพรรคที่ตัวเองเคยโจมตีเขารวมทั้งหักหลังสิ่งที่เคยประกาศกับประชาชนโดยคุณแพทองธารคุณเศรษฐาคุณณัฐวุฒิใสเกื้อคุณจาตุรนต์ฉายแสงและทุกคนว่าเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะไม่มีการจับมือกับพลเอกประยุทธ์จะไม่มีการจับมือกับพลเอกประวิตรจะไม่มีการตระบัดสัตย์จะไม่มีการข้ามขั้ว วันนี้การจัดงบประมาณครั้งแรกโดยรัฐบาลข้ามขั้วเข้าสู่วันที่สามและเป็นวันที่สามซึ่ง ปฏิกิริยาของสังคมต่อการทำงานของรัฐบาลนั้นยังถือว่าไม่ดีนะครับสองวันที่ผ่านมาไฮไลท์การอภิปรายนั้นอยู่ที่คุณศิริกัญญาเกิดคำว่ารัฐบาลโกงสูตร จี ดี พี เกิดคำว่ารัฐบาลจัดงบไม่ตรงตามปกเกิดคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจทิพย์นะครับเกิดคำว่าซุกหนี้นะครับโดยอ้างว่าเป็นการพัฒนาเต็มไปด้วยคำซึ่งพรรคเพื่อไทยบอกว่าเป็นวาทกรรมของพรรคก้าวไกลส่วนจะเป็นวาทกรรมอย่างที่พรรคเพื่อไทยพูดหรือว่าจริงๆพรรคเพื่อไทยกล่าวหาพรรคก้าวไกลเรื่องนี้ประชาชนต้องพิสูจน์เองแต่ที่แน่ๆในแง่กระแสสังคมนะครับพรรคก้าวไกลได้พื้นที่สื่อไปค่อนข้างหมดเมื่อวานนี้พรรคก้าวไกลได้เกิดนักการเมืองดาวรุ่งขึ้นมาใหม่อีกอย่างน้อยสามรายนะครับคือคุณชัยพล คุณเอกราช แล้วก็คุณพึ่งพนิดาสามคนอภิปรายงบประมาณกระทรวงกลาโหมงบประมาณตำรวจนะครับงบกลาโหมถูกตีแผ่โดยดาวรุ่งก้าวไกลว่างบกลาโหมยุคสุทินมันเพิ่มขึ้นคุณสุทินออกมายอมรับว่าจริงแต่อ้างว่าเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่ลดลงนี่คือวาทกรรมหรือไม่งบการซื้ออาวุธ ไม่มีสัญญาณลดลงการซื้อเรือดำน้ำที่เพื่อไทยเคยประกาศเอาไว้นะครับตอนเป็นฝ่ายค้านว่าการซื้อเรือดำน้ำเลิกได้ด่าพลเอกประยุทธ์ทุกวันซื้อเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์เลิกได้คุณสุทินพูดบนเวทีคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรพูดแกนนำเพื่อไทยทุกคนปราศัยกับประชาชนว่าซื้อเรือดำน้ำเลิกได้เมื่อวานนี้คุณสุทินยอมรับแล้วว่ามันเลิกไม่ได้ใครเลิกก็โง่แต่ตอนหาเสียงบอกประชาชนได้คะแนนเสียงจากการบอกกับประชาชนว่ามันเลิกได้มันเลิกได้และมันเลิกได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาซึ่งทำให้ถูกคนตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำโพลกันอย่างรวดเร็วนะครับว่าท่านผู้ชมพอใจนะครับการทำงานการแถลงงบประมาณของพรรคเพื่อไทยของรัฐบาลเพื่อไทยวันนี้หรือไม่นะครับโพลวันนี้จะถามท่านผู้ชมนะครับว่าสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการตาสว่างกว่าSiroteTalkนะครับพอใจนะครับ เอ่อ พอใจการแถลง งบประมาณของ รัฐบาล พรรคเพื่อไทย หรือไม่ นะครับ อ่ะนะครับวันนี้คือคำถามที่โพลเราจะตั้งคำถามกับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขานะครับว่าท่านผู้ชมนะครับที่ดูรายการSiroteTalkของเรานั้นพอใจนะครับกับการแถลงงบประมาณกับการจัดทำงบประมาณของพรรคเพื่อไทยวันนี้หรือไม่นะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกกันไม่พอใจพอใจและไม่มีความเห็นนะครับ ใครที่ดูทาง YouTube SiroteTalk นะครับท่านแสดงความเห็นไม่ได้นะครับแต่ถ้าท่านมาที่ YouTube เออท่านที่ดู Facebook ศิโรตม์คล้ามไพบูลย์แสดงความเห็นไม่ได้แต่ท่านมาที่ YouTube SiroteTalk ท่านแสดงความเห็นได้ดังนั้นใครที่ดูอยู่ทาง Facebook ศิโรตม์ทอล์กเออคล้ามไพบูลย์นะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งกดไลค์คลิปนี้สองกดติดตามเอ่อเพจศิโรตม์คล้ามไพบูลย์และสามมาที่ YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์กเพื่อร่วมกันโหวตผลโพลวันนี้ถามประชาชนว่าพอใจการแถลงงบประมาณของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือไม่ให้เลือกกันระหว่างไม่พอใจพอใจและไม่มีความเห็นนะครับ การอภิปรายของรัฐบาลในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่าในมุมของก้าวไกลในมุมฝ่ายค้านนั้นดูเหมือนพื้นที่สื่อจะให้มากเป็นพิเศษวันที่หนึ่งเป็นวันของศิริกัญญาและชัยธวัฒน์วันที่สองเป็นวันของพึ่งพนิดาชัยพลและเอกราชนะครับและวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลนะครับได้ยกระดับนะครับการอภิปรายนะครับการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลไปสู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นการอภิปรายเรื่องการศึกษาเป็นอภิปรายการอภิปรายเรื่องการเลี้ยงเด็กนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประชาชนแต่ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยนั้นอาจจะให้ความสำคัญไม่มากเท่ากับที่คำพูดที่ได้พูดเอาไว้นะครับเมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านได้ประกาศเรื่องหนึ่งออกมานะครับเป็นเรื่องซึ่งก่อนหน้านี้คุณหมอชลน่านก็เคยพูดแต่ว่าถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องของการอยากให้คนไทยปั๊มลูกเพิ่มนะครับเมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านพูดเรื่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็หากใครจำกันได้นะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยตอนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกก็เคยวิจารณ์พลเอกประยุทธ์ไว้ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เคยพูดนะครับว่ารัฐบาลอยากให้คนไทยมีลูกเยอะๆตอนนั้นพรรคเพื่อไทยและองคาพยพของพรรคเพื่อไทยก็ด้อยค่าคำพูดพลเอกประยุทธ์โดยการบอกว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดนั้นช่วยมาดูหน่อยว่าประเทศไทยยุคพลเอกประยุทธ์เด็กมันน่าเกิดไหมนะครับบุคลากรในคราบสื่อของพรรคนะครับหรือว่าทีมสื่อต่างๆในองคาพยพของพรรครัฐฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยนั้นโจมตีพลเอกประยุทธ์อย่างหนักวันนี้เมื่อคุณหมอชลน่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเองเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเองประกาศนโยบายแบบเดียวกับพลเอกประยุทธ์ชลน่านเอาจริงให้คนไทยปั๊มลูกเพิ่มนะครับเป็นความย้อนแย้งอีกเรื่องหนึ่งที่สมัยพลเอกประยุทธ์ทำนั้นพรรคเพื่อไทยด่านะครับว่าแทนที่จะให้คนมีลูกเพิ่มช่วยไปทำประเทศให้ดีก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อไทยประกาศเรื่องนี้นะครับวันนี้พรรคก้าวไกลนะครับในการตรวจสอบงบประมาณ เขาทำสิ่งที่พรรคการเมืองควรทำนะครับนั่นคือเอาเรื่องซึ่งเป็นความทุกข์ของประชาชนเนี่ยมาพูดในสภาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับสสก้าวไกลคนหนึ่งที่ถือว่าวันนี้อภิปรายได้ดีและทำหน้าที่ที่เป็นหน้าที่ของสสได้ดีคือสสทนายแจมนะครับที่พูดเรื่องของงบที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเด็กเกิดต่ำนะครับสิ่งที่หมอชลน่านแห่งพรรคเพื่อไทยประกาศว่าเป็นปัญหาใหญ่อยากจะให้การแก้ไขนั้น ทนายแจมศศินันท์ธรรมนิธินันท์นะครับบอกว่าเรื่องของเด็กเกิดใหม่มันเป็นเรื่องซึ่งประเทศนี้มันไม่มีอะไรที่ช่วยเหลือให้พ่อแม่อยากมีลูกเลยนะครับทนายแจมยกระดับการอภิปรายเรื่องงบประมาณไม่ใช่แค่วิพากษ์วิจารณ์แต่ยังไปถึงขั้นมีข้อเสนออย่างเป็นระบบจนได้รับคำชื่นชมนะครับแม้กระทั่งโดยบุคลากรของฝั่งรัฐบาลเองบางคนก็ชื่นชมว่าทนายแจมอภิปรายวันนี้ได้ดีนะครับมีการยกตัวอย่างมีการเสนอขึ้นมาทนายแจมเสนอว่าอะไรทนายแจมเสนอว่ารัฐบาลต้องลงทุนสนับสนุนงบอุดหนุนเด็กแรกเกิดแบบถ้วนหน้านะครับตามมติคณะทำงานขับเคลื่อนสวัสดิการเงินอุดหนุนเด็กแบบถ้วนหน้าอันนี้คืออุดหนุนถ้วนหน้าคือเด็กแรกเกิดทุกคนต้องได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับนี่คือข้อเรียกร้องจากรัฐบาลถามว่ารัฐบาลทำไหมไม่มีนะครับให้สิทธิผู้ปกครองเด็กได้ลาคลอดอย่างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบวันอันนี้เป็นข้อเรียกร้องของพรรคก้าวไกลนะครับที่เขาเรียกร้องมานานแล้วว่าเด็กต้องมีคนเลี้ยงดูนะครับการเลี้ยงดูเด็กอย่างต่ำกว่าเด็กจะดูแลตัวเองได้ไม่ใช่ดูแลตัวเองได้ เอาเป็นว่าอย่างต่ำที่สุดเนี่ยต้องหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือหกเดือนนะครับตอนนี้ประเทศไทยไม่มีนะครับผู้หญิงมีสิทธิ์ลาคลอดแค่เก้าสิบวันนะครับทนายแจมพรรคก้าวไกลบอกว่าผู้หญิงควรจะมีสิทธิ์ลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันและได้เงินค่าจ้างเต็มตลอดเวลาด้วยอันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับรัฐบาลไม่ทำพรรคก้าวไกลเขาบอกอีกว่ารัฐบาลต้องลงทุนส่งเสริมสวัสดิการต่างๆที่เอื้อประโยชน์ต่อการเลี้ยงดูบุตรนะครับสิ่งแวดล้อมอนามัยต่างๆรัฐบาลไม่ทำสร้างและพัฒนาศูนย์เด็กเล็กเดย์แคร์ให้มีมากขึ้นและควรทำให้มีมาตรฐานด้วยรัฐบาลไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับจะเห็นว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลเขาอภิปรายในสภาวันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกับพรรคเพื่อไทยอย่างหนึ่งคือขณะที่พรรคก้าวไกลวันที่หนึ่งคือ คุณศิริกัญญาชี้ให้เห็นนะครับว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันไม่สะท้อนในการจัดทำงบประมาณ นโยบายรัฐบาลจะคุยว่าอะไรก็ตามแต่จะช่วยคนจนให้รวยขึ้นเศรษฐาพาไทยเป็นเศรษฐีคุยได้หมดนะครับคุยได้ทุกเรื่อง แต่งบประมาณที่จะเป็นเครื่องมือในการทำให้เกิดนโยบายไม่มี นี่คือปัญหาใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ซึ่งคุณศิริกัญญาพูดคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนพูดรัฐบาลทุกชุดที่ทำงานได้ทำงานเป็นเมื่อเข้าสู่การเป็นรัฐบาลต้องการนโยบายของรัฐบาลออกมานะแล้วเมื่อการนโยบายของรัฐบาลออกมาก็จัดสรรงบประมาณให้เป็นไปตามนโยบายที่รัฐบาลต้องการนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ว่าพรรคเพื่อไทยในการเป็นรัฐบาลไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเหมือนกับจะเป็นการเอาโครงการเก่าๆของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาแล้วก็จัดงบประมาณเข้าไปแล้วดูว่ามีเงินเหลือตรงไหนถึงค่อยไปทำเรื่องของตัวเอง มันจึงเป็นการจัดงบที่ไม่สะท้อนนโยบายและไม่สะท้อนว่ารัฐบาลเห็นเรื่องไหนสำคัญวันที่หนึ่งก้าวไกลเล่นประเด็นนี้เพื่อไทยยับ นะครับวันที่สองก้าวไกลเจาะลึกเรื่องกลาโหมบอกว่าเรือดำน้ำเลิกได้สุทินบอกวันนี้ผมไม่เลิกครับเลิกก็โง่ แฉเรื่องงบตำรวจรัฐบาลซื้อรถจีโน่เพิ่ม รถจีโน่ที่ตอนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมีการใช้ปราบปรามประชาชน พรรคเพื่อไทยสมัยที่ต้องการจะโหนกระแสผู้ชุมนุมม็อบราษฎรนะครับนอกเหนือจากการไปตั้งโต๊ะสนับสนุนผู้ชุมนุมแล้วเนี่ยนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์การใช้รถจีโน่มาวันนี้เมื่อตัวเองเป็นรัฐบาลกลับจะสั่งซื้อรถจีโน่เพิ่มอีกห้าคันสสก้าวไกลพึ่งพนิดาถามชัดคุณซื้อมาทำไม ของแบบนี้ซื้อมาทำไมพอประยุทธ์เป็นนายกด่าเขาเช็ดนะครับพอตอนนี้นะครับซื้อเพื่ออะไรนะครับสสชัยพลสสเอกราชก็ตั้งคำถามกับคุณสุทินได้ดีนะครับเพราะวันที่สองเป็นแบบนี้ตั้งคำถามเรื่องงบทหารเรื่องตำรวจพอวันที่สามเนี่ยก้าวไกลนะครับเขายกระดับมาเป็นเรื่องงบประมาณที่ใกล้ตัวประชาชนเรื่องงบประมาณเลี้ยงดูเด็กนะครับเรื่องการศึกษาคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุนะครับก็มีการอภิปรายเรื่องงบประมาณการศึกษาไว้นะครับวันนี้นะครับแล้วก็ตั้งคำถามเรื่องงบประมาณการศึกษาได้ดีได้แหลมคมแล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะครับของกระแสสังคมในโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางว่า อะไรที่ทำให้เด็กไทยไม่มีความสุขในโรงเรียนเด็กไทยอดอาหารนะครับ มากเป็นอันดับสี่จากเจ็ดสิบประเทศที่มีการวัดผลนี่เป็นข้อมูลที่ชวนตกตะลึงนะครับประเทศไทยนะครับเป็นประเทศซึ่งงบประมาณในการซื้อรถถังซื้ออาวุธมีไม่เคยลดแต่กับเด็กไทยงบประมาณของเด็กไทยนะครับกลับมีปัญหาไม่สามารถจะกินนะครับได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยการเรียนไร้คุณภาพการศึกษาไร้คุณภาพขณะที่กองทัพมีงบประมาณสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นตลอดเวลานี่คือคุณภาพการศึกษาที่ตกต่ำหรือไม่นะครับคุณพริษฐ์เปิดประเด็นนี้เอาไว้เพราะฉะนั้นวันที่สามของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาขยับพูดถึงเรื่องซึ่งเป็นความเดือดร้อนในชีวิตประจำวันของประชาชนสิ่งนี้ถ้าใครฟังการอภิปรายนะครับคุณจะพบว่าถ้าฟังการอภิปรายของฝั่งรัฐบาลนั้น ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนั้นแทบจะไม่ปรากฏในการอภิปรายของฝั่งรัฐบาลเลยนะครับสสเพื่อไทยเมื่อมีการอภิปรายนั้นส่วนใหญ่คำอภิปรายจะอยู่ที่การสดุดีรัฐบาลเช่นบอกว่ารัฐบาลเศรษฐาแก้มาเข้ามาแก้ปัญหาประชาชนได้ดีคุณสุริยะทำงานได้ดีคุณสุทินทำงานได้ดีคุณภูมิธรรมทำงานได้ดีสสซึ่งควรจะเป็นตัวแทนประชาชนกลับไม่สำนึกว่าเม็ดเงินที่ตัวเองได้มาเป็นเงินเดือนปรนเปรอตัวเองเป็นค่าข้าวค่าน้ำ เป็นเส้นทางสู่ความเป็นอภิสิทธิชนของตัวเองนั้นต่อให้คุณเป็นสสรัฐบาลคุณก็ต้องปกป้องประชาชนแต่ว่าสสฝั่งรัฐบาลหลายคนไม่มีสำนึกเรื่องนี้นะครับเข้าใจว่าความเป็นสสรัฐบาลคือการปกป้อง รัฐบาลนะครับคือการปกป้องอู่ข้าวอู่น้ำของตัวเองในทำเนียบไม่ใช่นะครับอู่ข้าวอู่น้ำของสสทุกคนคือประชาชนถ้าประชาชนไม่เลือกคุณเข้าสภาไม่ว่าสสพรรคไหนก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปชูคอ จองหองพองขนในทำเนียบรัฐบาลหรือในสภาดังนั้นทุกอนูของคนที่เป็นผู้แทนประชาชนคุณต้องสำนึกในบุญคุณประชาชนเพราะถ้าคุณสำนึกในบุญคุณประชาชนต่อให้คุณเป็นสสรัฐบาลคุณก็ต้องกล้าสะท้อนว่ารัฐบาลทำงานมีข้อบกพร่องคุณต้องกล้าสะท้อนรัฐบาลมีทำงานมีข้อผิดพลาดแต่ถ้าดูสสฝั่งรัฐบาลวันนี้นะครับอภิปรายปุ๊บแทบจะสะดุดีให้ทำเนียบรัฐบาลเป็นที่รวมของนักการเมืองเทวดานะครับทุกอย่างที่รัฐบาลทำดีไปหมดทุกอย่างที่ประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลทำแล้วทำอยู่และกำลังทำต่อเยอะไปหมดฟังสสรัฐบาลพูดนะครับจะคิดอีกแบบหนึ่งว่าโอ้โหวันนี้ประเทศไทยไปไหน ทุกถนนปูด้วยทองคำประเทศไทยไปไหนคนไทยมีรถยนต์ขับมีเบนซ์ขับ มี เงินทองใช้สอยไม่ขาดมือเด็กไทยได้เรียนโรงเรียนดีๆคุณภาพการศึกษาไทยมันเยี่ยมไปหมดสิ่งที่สส รัฐบาลอภิปรายในสภามันจึงไม่เป็นที่นับถือของประชาชนเพราะมันมีแต่การอวย มันมีแต่การโป้ปดไม่ใช่ทุกคนเป็นแบบนั้นนะครับแต่มีคนที่เป็นแบบนั้นและคนที่เป็นแบบนั้นเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์สสรัฐบาลเป็นแค่ภาพลักษณ์ของการอวยรัฐบาลการอวยคุณเศรษฐาการอวยรัฐมนตรีหรือการอวยต้นสังกัด มุ้งต่างๆของตัวเองกลุ่มต่างๆของตัวเองขณะที่ก้าวไกลเขาไม่ได้เล่นการเมืองแบบนั้น เขาพูดเรื่องงบทหาร เขาพูดเรื่องการซื้อเรือดำน้ำว่าทำไมไม่เลิกอย่างที่โม้ นะครับเขาพูดเรื่องของการที่ ทหารเกณฑ์โดนยึดบัตร เอ ที เอ็ม นะครับเรื่องแบบนี้ไม่มีคนไหนในเพื่อไทยพูดไม่มีรัฐบาลคนไหนพูดมันจึงกลายเป็นความสวนทางกันระหว่างรัฐบาลนะครับที่มีอำนาจนะครับกับฝ่ายค้านที่มีอำนาจซึ่งฝั่งรัฐบาลที่มีอำนาจนั้นกลับใช้สภาเป็นแค่เครื่องมือในการอวย นายของตัวเองนะครับสสรัฐบาลบางคนอยู่ในสภามาสมัยที่สองพูดเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยวไทยว่าการพัฒนาท่องเที่ยวไทยต้องสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆให้คนรู้จักรัฐบาลนี้กำลังทำดีด้วยการทำซอฟต์พาวเวอร์เพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆผมฟังแล้วอยากจะด่าคุณบ้าหรือเปล่า คุณเป็นสสมาสองสมัยคุณมีสติปัญญาพูดได้แค่นี้ว่าการสร้างแหล่งท่องเที่ยวต้องเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆถ้าอย่างนี้ไม่ต้องเป็นสสสมัยที่สองนะครับคุณเป็นเทศบาลเขาก็คิดได้เป็นเด็กป หก ก็คิดได้ว่าถ้าอยากจะให้การท่องเที่ยวเติบโตต้องมีการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆอันนี้คือความเป็นจริงวันนี้นะครับสสรัฐบาลมีการอภิปรายแต่การอภิปรายนั้นส่วนใหญ่ไม่ได้เอาปัญหาประชาชนเป็นที่ตั้งแต่เอาเรื่องการอวยนายตัวเองเป็นที่ตั้งเอาเรื่องการประจบสภเป็นที่ตั้งเอาเรื่องการสดุดีนายกและรัฐมนตรีเป็นที่ตั้งมันจึงสวนทางกับความรู้สึกของประชาชนที่ความจริงคือเมื่อคุณเศรษฐาเป็นนายก ชีวิตพวกเรายังเหมือนเดิม ไม่มีใครในประเทศนี้รวยขึ้นไม่มีใครที่ลูกหลานเราได้การศึกษาที่ดีขึ้นอย่างทันทีไม่มี รัฐบาลจะอ้างว่าผมเพิ่งมาทำงานอ้างได้แต่ต่อให้อ้างแบบนั้นความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงอยู่ดีว่าเมื่อคุณเศรษฐาเข้ามาเรายังไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นดังนั้นเมื่อความเป็นจริงในชีวิตเป็นแบบนี้แต่สสรัฐบาลเอาแต่อวยรัฐบาลแบบนี้คนเขาก็ไม่ฟังขณะที่สสก้าวไกลตรงข้ามเขาชี้ให้เห็นปัญหา ที่มันเป็นความจริงในชีวิตประชาชนการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมันไม่เกิด บอกว่าจะแจกเงินห้าแสนล้านกลายเป็นการกู้สร้างหนี้ทันทีห้าแสนล้านแล้วแม้กระทั่งการกู้เงินจะมาก็เดือนพฤษภาแปลว่าจากนี้จนอีกครึ่งปีไม่มีเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเลย เขาพูดความจริงที่ประชาชนเดือดร้อนความนับถือของประชาชนมันเลยต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นวิธีอภิปรายที่แตกต่างกันนะครับระหว่างสส ก้าวไกลนะครับกับสส ฝ่ายรัฐบาลนะครับฝั่งก้าวไกลนั้นโฟกัส ไปที่ปัญหาจริงในชีวิตประชาชนขณะที่ฝั่งรัฐบาลนั้นโฟกัสไปที่การสดุดีพรรคตัวเองอวยนายตัวเองนะครับ อภิปรายเพื่อเปิดทางให้รัฐมนตรีได้ตอบผมยกตัวอย่างสสคนหนึ่ง เป็นสสจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคหนึ่งของประเทศไทย เริ่มต้นอภิปราย จังหวัดดิฉันมีปัญหาเรื่องการเดินทางมานาน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เมื่อดิฉันแจ้งไปยังกระทรวงคมนาคม ท่านรัฐมนตรีก็ได้กรุณาจัดงบสร้างถนนเข้าจังหวัดดิฉันที่อำเภอนี้นี้นี้ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ ขอให้ท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงนะครับเรื่องการทำงานของรัฐมนตรีหน่อยนี่มันไม่ใช่การอภิปรายนี่มันคือการถามโชว์ให้รัฐมนตรีได้โฆษณาผลงานเพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานในสภาเป็นแบบนี้นะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการทำงานระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านนะครับดังนั้นนะครับวันนี้โพลเราถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมนะครับมอง การแถลงงบประมาณของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยวันนี้สามวันนี้ท่านพอใจการแถลงงบประมาณของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเลือกตอบได้ว่าไม่พอใจหรือพอใจหรือไม่มีความเห็นย้ำอีกครั้งนะครับว่าท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสามารถร่วมกันนะครับสร้างชุมชนข่าวSiroteTalkให้เดินหน้าสู่การมีผู้ติดตามครบ สามแสน คนนะครับวันนี้ย้ำอีกครั้งใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับถ้าดูทางเฟซศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์กดไลค์คลิปนี้เลยรีบกดตอนนี้นะครับกดตรงรูปนิ้วโป้งนะครับและนอกเหนือจากกดไลค์เฟซนี้นะครับก็กดติดตาม YouTube เอ่อ Facebook ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ด้วยถ้าดูทาง Facebook ทำสองข้อถ้าดูทาง YouTube นะครับถ้าดูอยู่ตอนนี้ มองใต้จอนะครับกดไลค์กดถูกใจคลิปนี้นะครับดูอยู่ตอนนี้รีบกดทันทีตอนนี้มีคนดูหลายพันนะครับแต่คนกดยังไม่ถึงครึ่งดูตอนนี้รีบกดทันทีนะครับนอกเหนือจากการกดไลค์คลิปนี้ก็กดติดตาม YouTube ช่องSiroteTalkด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับหรือหากท่านต้องการจะสนับสนุนการทำงานของผมนะครับ โดยตรงนะครับ ท่านเห็น โลโก้นะครับ คิว อาร์ Code อยู่ที่มุมขวานะครับ หรือธนาคารกสิกรไทยนะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ คิว อาร์ Code อยู่ที่มุมซ้ายของจอนะครับสแกน คิว อาร์ Code หรือแคปภาพนี้เอาไว้แล้วเปิดด้วยแอปธนาคารที่ท่านใช้สนับสนุนโดยตรงได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นการสนับสนุนทางธนาคารกสิกรไทยก็โอนมาได้ที่เลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับเพื่อสนับสนุนผมให้ทำงานนะครับเพราะว่าผมทำงานนี้ไม่ได้มีนักการเมืองเบื้องหลังหรือภาพพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังนะครับทำเองนะครับเบื้องหลังผมคือประชาชนนะครับ นายของผมคือประชาชนถ้าผมเป็นนักการเมืองผมก็จะพูดแบบนี้นายของผมมีคนเดียวคือประชาชน ไม่ใช่นายนายนามสกุลนั้นนายนามสกุลนี้ลูกนายคนนั้นลูกนายคนนี้ไม่มีระบบนายใหญ่ไม่มีระบบนายน้อยไม่มีระบบเมียนายระบบน้องนายที่นี่ไม่มีแบบนั้นนะครับมีนายคนเดียวคือประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมซึ่งเป็นนายของผมคิดว่าผมทำหน้าที่ได้ดีนะครับท่านก็สนับสนุนมาทางการสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด หรือว่า ช่องแชท YouTube นะครับก็เข้าไปที่ช่องแชทนะครับกดปุ่ม S นะครับส่งความสนับสนุนทางช่อง Super Chat นะครับขอบคุณคุณสายสมรที่เข้ามาเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับล่าสุดด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีผู้ติดตามครบ สามแสน ในรายการเราวันนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอเป็นเย็นๆวันนี้นะครับนั่นคือเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับกับพรรคเพื่อไทยซึ่งวันนี้การอภิปรายนะครับจะเป็นด่านวัดใจว่า รัฐบาลจะทำสิ่งที่ประชาชนต้องการได้มากแค่ไหนและพรรคฝ่ายค้านจะอภิปรายในเรื่องที่โดนใจเข้าใจ ประชาชนได้มากแค่ไหนนะครับ